คุณนามที่แสดงความดีหรือชั่วมากหรือน้อยกว่าปกติเหมือนคำว่าบัณฑิตโรเป็นบัณฑิตกว่าปาปัตโรเป็นบาปกว่าชื่อวิเศษคุณนามที่แสดงความดีหรือชั่วมากที่สุดหรือน้อยที่สุดเหมือนคำว่าบัณฑิตตโมเป็นบัณฑิตที่สุดปาปัตโมเป็นบาปที่สุดชื่ออติวิเศษวิเศษนั้นใช้กระยะปัจจัยในจัตเตต่อปกติบ้านใช้อุปสรรคอติยิ่งนำหน้าบ้างอติวิเศษใช้ธรรมะอิตปัจจัยในจัตเตต่อปกติบ้านใช้อุปสรรคและนิพพานคืออติวิริยะเกินเปรียบนำหน้าบ้างสัพพนามเป็นชื่อสำหรับใช้แทนนามนามที่ออกชื่อมาแล้วเพื่อจะไม่ให้ซ้ำซ้ำซักซักซึ่งไม่เพราะหัวนามทั้งสามนั้นต้องประกอบด้วยลิงวัจนวิภัต
ลิงนามศัพท์ในบาลีภาษานั้น
ท่านแบ่งเป็นลิงสามเกือปุงลิงเพศชายหนึ่งอิทธิลิงเพศหญิงหนึ่งนาปุงสกลิงไม่ใช่เพศชายไม่ใช่เพศหญิงหนึ่งนำนามเป็นลิงเดียวคือจะเป็นปุงลิงอิทธิลิงหรือนาปุงสกลิงก็อย่างเดียวบ้างเป็นสองลิงคือสัพพันเดียวมีรูปอย่างเดียวเป็นได้ทั้งสองลิงหรือมูลสัพเป็นอันเดียวเป็นแต่สาระที่สุดให้ไปการก็เป็นเครื่องไม้ต่างลิงกันบ้างคุณนามและสัพพนามเป็นได้ทั้งสามลิงลิงนั้นจะตามสมมุติของภาษาบ้านจากกำเนิดมาที่จะตามสมมุตินั้นเมื่อหนึ่งกำเนิดสตรีสมมุติให้เป็นปุงลิงและของที่ไม่มีวิญญาณสมมุติให้เป็นปุงลิงและอิทธิลิงเมื่อคำว่าทาโรเมียสมมุติให้เป็นปุงลิงปะเทโสประเทศสมมุติให้เป็นปุงลิงภูมิแผ่นดินสมมุติให้เป็นอิทธิลิงที่จะตามกำเนิดนั้นเมื่อปุริโสชายเป็นปุงลิงอิทธิหญิงเป็นอิทธิลิงเป็นต้น
ต่อไปนี้จะแสดงอุทาหรณ์
ศัพท์ที่เป็นลิงเดียวสองลิงสามลิงพอเป็นตัวอย่างนำนามเป็นลิงเดียวปุงลิงคำแปลอมโรเทวดาอาทิโจพระอาทิตย์ปิโนพระอินทร์โสคนเป็นใหญ่อุทธิทะเลเอรันโทต้นละหงโอโคโหนากันโนโหจันโทพระจันทร์ตาโรต้นไม้พระโตภูเขายะโมพระยม
อิทธิลิงคำแปล
อัจฉรานังอัปสรอาภารสมิอิทิวิอิคาวไทยอุรุดาเวติกาสรเนโรชาโอชากติสเอจมุเสนาตาราดาปภารสมิยาภุคาตม
นาปุงสกลิงคำแปล
อาคังโออารัมมนาอารมอินังเนอิรินังรุ่งนาอุตกังนาเวลาลุกังฟังเรื่องโอกังนากังมังกังจักขุในตาเวลังน้ำมันปันนังใบไม้ยานังยาน
นำนามศัพท์เดียวมีรูปอย่างเดียวเป็นสองลิงปุงลิง
นาปุงสกลิงคำแปลอัคโรอัครังอักษรอัคโรอัครังเรือนอุตุอุตุฤดูเทวโสเทวสังวันมโนมนังใจสังวัชโรสังวัช ชรังเต
นามนามมีมูลศัพท์เป็นอย่างเดียวเพียงแต่สระที่สุดเป็นสองเลง
ปุงเลงอิทิเลงคำแปลอรหะอรหังอรหันเตพระอรหันต์อาชีวโกอาชีวิกานักบวชชายหญิงอุปาสโกอุปาสิกาอุปาสกอุปาสิกากุมารโรกุมารีกุมาริกาเด็กกติโยกติยานีกติยากษัตริย์โคโนภาวิโคโจโรโจรีโจรยาตโกยาติกายาตรุโนตรุณีชายหนุ่มหญิงสาวเทโรเทรีพระเทราพระเทรีตาระโกตาริกาเด็กชายเด็กหญิงเทโวเทวีพระเจ้าแผ่นดินพระราชเทวีนาโรนารีคนชายหญิงปริภาชโกปริภาชิกานักบวชชายหญิงภิกขุภิกขุณีภิกษุภิกษุณีภวังโพธิผู้เจริญมนุโสมนุเสมนุชายหญิงยักโกยักขินียักยักษินียุวายุวตีชายหนุ่มหญิงสาวราชาราชินีพระเจ้าแผ่นดินพระราชินีสาภาสักเกียเพื่อนชายหญิงหัตเทหัตถินีชังกาชังพา